สิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เราไม่ควรที่จะบังคับใคร ให้มารักเรา ให้มาชอบเรา สิ่งที่ใช่และสิ่งที่ดีจะใช้เวลา แล้วมันจะมาในเวลาที่เหมาะสม บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องบอกทุกเรื่องราวกับทุกคน เก็บชีวิตของเราให้เป็นส่วนตัวบ้าง แล้วเราจะรู้สึกมีความสุขในความสัมพันธ์มากขึ้น อะไรที่เป็นของเรามักจะหาเราเจอเอง เพราะฉะนั้นให้เราลองปล่อยใจสบายๆ แล้วปล่อยให้สิ่งที่ใช่ค่อยๆค้นเจอเราอย่างธรรมชาติ บางครั้งชีวิตอาจจะเต็มไปด้วยการบอกลากับใครสักคนหนึ่ง ไม่ต้องแปลกใจที่เราอาจจะต้องลาจากใครสักคนหนึ่งไป การจบความสัมพันธ์กับใครบางคน อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับใครอีกคนหนึ่งก็ได้ มีเพื่อนดีๆสักคน มีคบที่จริงใจเพียงไม่กี่คน เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว คนที่ใช่มักจะอยู่กับเราเสมอ จะยอมรับในข้อดีและข้อบกพร่องของเราเสมอ มองเห็นคนที่ใช่ แล้วดูแลเขาให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ทุกอย่างจะ make sense จะเข้าใจ แล้ววันหนึ่ง เราจะตกผลึกได้กับความจริงข้อนี้ ขอให้ทุกคนได้มีมุมมองของความสัมพันธ์ ที่ทำให้เรารู้สึกเบาสบาย ไม่บังคับ เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ